สวัสดีครับพบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกาชาปองนะครับต่อกันเลย แล้วก็ อันนี้จะมารีวิวพร้อมกัน 2 ชุดเลยนะครับ ก็คือกาชาปอง Kamen Rider Collection นะครับ ชุดที่ 5 และชุดที่ 6 นะครับ 2 ชุดเลย โดยในชุดแรกเนี่ยก็จะมี 4 ลูกด้วยกันนะครับ และ อีกชุดหนึงก็ 4 ลูกเหมือนกันนะครับ ก็มาจาก Kamen Rider หลายๆภาคนะครับ ก็ ออกมายาวนานและครับอันนี้ประมาณปี 2 ปี ราคาลูกละ 300 เยนนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งได้ที่เพจ Raida Toy Collector นะครับ รวมถึงชุดนี้ด้วยจากรีวิวคราวที่แล้วนะครับ ก็สามารถซื้อได้ครบชุดเลยนะครับ ที่เพจ Raida Toy Collector เดี๋ยวมารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากไหนก่อนดี อันนี้ผมสุ่มมาแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนจากชุดไหน เดี๋ยวมาแกะไปเลยแล้วกัน จะได้รู้ทีเดียวพร้อมกันเลยเบ อันนี้น่าจะมาจากชุด 5 นะ อันนี้ ชุดที่ 5 นะครับ ใบปิดประมาณนี้ของชุด 5 อันนี้ที่ผมได้มาเป็น เข็มขัดของ Revice นะครับ ไอตัวลายของเล่นอันเนี้ย จะเป็นขนาด1:12นะครับ โดยประมาณสามารถเล่นกับพวก Action Figure ขนาด1:12 ได้ อันนี้ฐานตั้งก่อนเลย อันนี้นะครับก็มีเขียนว่า Revice Driver นะครับ ก็มีสติกเกอร์มาให้ มีอะไรอีก มีสแตมป์นะครับ แต่ว่าไม่มีลวดลายเลยต้องสติกเกอร์เอา Driver นะครับ ลงสีมาให้ อันนี้หมุนได้บิดได้ อุ้ย อันนี้ก็งอได้ งอได้ทำไมอ่ะ อ๋อ งอสำหรับตอนโพสท่าก็แสดงว่าดีอยู่นะ แล้วก็เข็มขัดนะครับ แล้วก็ที่เก็บสแตมป์เดี๋ยวผมขอลองที่เก็บสแตมป์ก่อนว่าเก็บได้ไหม เหมือนจะเก็บไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเอาไว้แค่ประดับเฉยๆ แต่ผมขอลองแปะสติกเกอร์เลยดีกว่า แปะไงบ้างนะ ชึบ ชึบ อันนี้ที่ตัวเข็มขัด ต่อไปที่สแตมป์น่าจะยากเลย เล็กมากเลยนะครับนี่ โอเค น่าจะทำเป็นลวดลายมาให้มากกว่านะครับ เป็นแสมนี่ เอ้ย เป็นสติกเกอร์แล้วมันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย ต่อมา มันต้องติดตรงไหนนะ ตรงที่ปั๊มสแตมป์ลงไปใช่ไหม ตรงข้างใต้สแตมป์ข้างใต้ เดี๋ยวผมดูกัน เดี๋ยวพี่ปิดผิดด้าน โอเคไดโนเสาร์ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคไดโนเสาร์ต้องเงยมาอย่างนี้ โอเค ก็กดลงไปนะครับ ให้เนียนชึบ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูทีตอนมีตัว ในแบบมานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเข็มขัดกันก่อน เข็มขัดกับอันนี้ เดี๋ยวลองเสียบลงไปสิ ได้ อันนี้เสียบได้ แล้วก็บิดงออย่างนี้ปุ๊บ หน้าปัดก็ต้องหมุนลงมา สุดเท่ ประมาณนี้ เดี๋ยวมารอในแบบกันก่อน เดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ แกะลูกอื่นกันต่อ ชึบ ลูกถัดมา อันนี้จากชุดที่6นะครับ หน้าปกจะเป็นเดนโอกับอีวิล อันนี้เข็มขัดเดนโอ เข็มขัดเดนโอนี่จะเป็นของแรของชุด6นะครับ ส่วนใหญ่คนก็อยากได้ประมาณได้เข็มขัดไรเดอร์กัน นะครับ เอาไว้เล่นกับ พวก1:12อันนี้เข็มขัดก่อนเลย เข็มขัดลงสีมาให้ เยอะดีเหมือนกันนะครับ อันนี้พาส สำหรับตอนแปลงร่าง มี detail ครบถ้วน ต่อไปสายเข็มขัด แล้วก็ฐานนะครับ อันนี้เหมือนจะไม่มี ตัวที่ติดข้างเข็มขัดนะครับ ที่เป็นที่เก็บอาวุธ4ชิ้น เข็มขัดมี หลายแบบเลยทีเดียว หลายสีให้มีสติกเกอร์หลายสีให้เลือกติด ผมติดสีไหนเดีย เดี๋ยวติด part ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันด้านไหนอะอ๋อด้านนี้หรือเปล่า ยากจัง เข็มขัดไหนดู spoil สิ พาสต้องติด โอเค มุมนี้ถูกแล้ว อันนี้ part ถึงแม้จะมี detail มาให้แต่ก็ไม่ได้ครบนะครับ ก็ต้องติดสติกเกอร์เอา ต่อมาตัวปุ่มเลือกร่าง โอ้เล็กมาก ชึบ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น ผมเลือกสีอะไรดีอะ เอาแบบไม่มีสีแล้วกันนะ ชึบ เอ๊ะ มันจะมองไหม น่าจะได้อยู่นะ โอเค ไม่น่ามองไปหรอก ชึบ ผมแนะนำว่าสติกเกอร์พอติดไปแล้วก็หาอะไรกดให้มันแน่นๆนะครับ บางจุด ให้มันเป็นไปตามร่องที่เขาให้มา โอเค เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวไปรอในแบบกันเหมือนเดิม อันถัดมา โอ้ อันนี้ ไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูฐาน เขียนว่าอะไรวะ อันนี้ของเดนโอเมื่อกี้นะครับ เดนโอเบลต์ โอเค อันนี้เขียนว่า Milk Can and Cell Metal นะครับ กระป๋องนมและเซลเมทัล เซลเมทัล โอเค มาดูกันเลย อันนี้ตัวกระป๋องนมนะครับ มันเล็กไปไหมอะสำหรับ1:12ผมว่าเล็กไปนะ เล็กน่าจะไม่ถึง1:1 1:12นะครับ ฝาเปิดได้ไหม ฝาเปิดได้ ข้างในก็ใส่เซลเมทัลลงไปได้นะครับ อันนี้ก็เซลเมทัล ไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับ ไม่มีลวดลายด้วย โอเค มีมาให้2แผง แผงละ5อัน มี10ชิ้น โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอของไปเล่นด้วย ถัดมา ชึบ ไม่ดูใบปิดละ เอ้ย อันนี้ผมชอบอันนี้ อยากได้อันนี้ อันนี้คือกระเป๋าของคิซารากิ ใช่ไหม ชื่อนี้ปะ ชื่อพระเอก ใช่แหละ กระเป๋าของพระเอกของ Kamen Rider Fourze นะครับ ก็ เกนทาโร่ โนะคาบัง นะครับ คาบังนี่น่าแปลว่ากระเป๋าภาษาญี่ปุ่น ต้องมีลายไฟด้วย โอเค ต้องติดสติกเกอร์เลย แต่สติกเกอร์นี้ม้วนมา ในลูกกาชาปองก็คือ ยูยี่ประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังออกมาได้ เดี๋ยวก่อนนะ เขาแปะ สุดเลยหรือเปล่า สุดเลย โอเค โอ้ ชึบ โคตรเท่ ด้านนี้ด้านกระเป๋าลงสีเงินมาให้ตรงตัวปุ่มล็อก แล้วก็ลายไฟ สุดยอด เท่มาก ลูกถัดไป อันนี้ผมก็อยากได้มาเล่น ชึบ รองเท้าของอากิโกะใน Kamen Rider Double นะครับ อากิโกะโนสลิปเปอร์ นะครับ รองเท้าแตะของอากิโกะ ก็มีไม้แผงเดียวครับ เป็นสี่ข้างอย่างนี้ ก็มีตัวหนังสือที่ต่างๆกันไป โอ้ อ่านไม่ออกเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ชึบ เดี๋ยวไปลูกถัดไปเลย ลูกนี้ก็ไฮไลท์ Two Side Driver นะครับ อันนี้ ของ Kamen Rider Evil แล้วก็ Life นะครับ ปึ๊บ Two Side Driver โอ้โห ให้ของมาเยอะ สติ๊กเกอร์ก็เยอะ เดี๋ยวเอาออกไงอ่ะ ชึบ ก็ไปสติ๊กเกอร์นี้ก่อน โอเค ถูกไหม ถูกแล้วแหละ เอ๊ะ ตัวเข็มขัดนี่มี ที่เก็บ ตัวสแตมป์มาให้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับของรีไวท์ แล้วก็อันนี้ก็มีสแตมป์มาให้ โอเค ดึงออกได้ เริ่มจากอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวลองสแตมป์ก่อน เผื่ออันนู้นไม่ได้อันนี้ได้ โอเค ไม่ได้เหมือนเดิม สแตมป์ต้องปิดสติ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้สำหรับปืนใช่ไหม ปืน ชึบ อันนี้เหมือนจะมีลูกเล่นเยอะเลยอะ มี ไม่มีไม้สองแบบ โอเค งั้นเดี๋ยวมา ลอง roleplay ดูสักหน่อยดีกว่า สมมติว่าอันนี้ driver ต้องอยู่สภาพนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็ ปั๊ม เสร็จแล้วก็มาเสียบลง ที่นี่ แล้วก็ ดึง ออกมา แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็จะแปลงร่างเป็น Rider Evil แต่ว่าถ้าใส่ แบบนี้ก็จะเป็น Kamen Rider Life โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมาหาตัวมาใส่เล่นกัน เหลืออีก2ลูกละครับ อันนี้ Gamer Driver นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่า มันอยู่ใน SHF หลายตัวแล้วนะครับ อันนี้ Gamer Driver ปิดเปิดได้ อันนี้เป็นชิ้นใสนะครับ ตัวกาแชท เสียบไปชึก เยี่ยม เดี๋ยวนะ ไม่มีสติกเกอร์เหรอ อ๋อ อยู่นี่ อ้าว ไม่ใช่นี่นะ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่มีสติกเกอร์ล่ะ ผมไปทำหายไปไหน อ๋อ เจอแล้ว อันนี้ครับ Gamer Driver สายดำล้วนนะครับ ไม่มีที่เสียบอะไรมาให้ ติดสติกเกอร์ก่อนเลย สติกเกอร์ Gamer Driver อันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้จะ เล่นตอนแปลงร่างก็ไม่ต้องติดสติกเกอร์ Ex-Aid ก็ได้นะครับ ติดยากและชิ้นเล็กเกิน ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เบี้ยว เบี้ยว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  โอ้สติกเกอร์ถลอกหมดละ รันทดเหลือเกินติดก็เบี้ยวนะครับแถมยังถลอกอีก สติกเกอร์ของกาแชทเป็นชิ้นใสนะครับ อันนี้ดีอันนี้ดีมาก เดี๋ยวนะผมติดทุกด้านไหมเนี่ย โอเคยังถูกอยู่ ต่อมาสติกเกอร์ ไมตี้ ชึบโอเค สวยงาม Gamer Driver นะครับก็ปิดอยู่อย่างนี้แล้วก็ เสียบเฮนชินได้เลยจึง ประมาณนี้ต่อมาลูกสุดท้ายนะครับ ลูกนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก อันนี้ น่าจะเป็นหูสองแบบนะครับแต่ว่างอหมดแล้ว เป็นหู ของ ไซอาสเปคนะครับ ก็เอามาติดกับอันนี้เดี๋ยวไว้ติดทีหลังตอนมีคนมาเล่นด้วย และฐานตั้ง จาน ไซอาสเปคโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหานายแบบมาเล่นด้วยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ไปหานายแบบมาเล่นขำๆได้แล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณหนึ่ง อันนี้เป็น Bing Art นะครับของ Square Enix อันนี้เป็นโซล่าจาก Kingdom Hearts 3 นะครับ อันนี้ผมเอามาใส่เข็มขัด Device นะครับ ก็ใส่ตรงเอว ขนาดก็กำลังดีแหละกำลังเล่นกันได้นะครับ มือถือ Stamp โอเคเลย อันนี้เอาไว้เล่นขำๆ ต่อมา อันนี้เป็น HHF Spider-Man ภาคอะไรวะ Homecoming โอเค เอาใส่ Gamer Driver นะครับ อาจจะดูใหญ่สักหน่อยเพราะว่า Spider-Man ตัวมันเอวบางนะครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรมากผ่านไป ตัวถัดไปตัวนี้เลยกัน ตัวนี้ Kamen Rider Double HF ของ Bandai นะครับ ก็เหมาะที่สุดคือเล่นกับรองเท้าของอากิโกะนะครับ ก็ตามเนื้อเรื่องเลยได้เลยอันนี้ ผมว่าผมจะเอาไว้โพสอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเอาลงไปใส่ตู้อย่างนี้เลย เท่ดี ต่อมาเป็น อันนี้ครับเป็น Mafex นะครับHarley Quinn จาก Suicide Squad นะครับ ภาคแรก ก็อันนี้ผมให้ใส่ Two Side Driver ก็จริงๆแล้วตัวนี้จริงๆสะโพกใหญ่สักหน่อย แล้วก็ไม่มีมือที่ถือนี่ได้ อันนี้ถือไปถือมาเริ่มจะไม่เหมือนปืนนะครับ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นมากกว่า ก็เท่ดีนะครับ ถือได้ขำๆตลกๆ โอเค ไปต่อเลย อันนี้เป็น 2B นะครับ Bing Art ของ Square Enix เหมือนกัน ก็อันนี้ผมให้ใส่เข็มขัดเดนโอ ก็ถือพาร์ทได้ประมาณนี้ครับ ก็ตลกดี แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้จะเอาไปเล่นกับตัวไหนนะครับ มันไม่มีที่ให้ใส่อะไรกับตัวไหนอ่ะ ก็เล่นอย่างงี้กัน อันนี้ผมใส่เหรียญไปข้างในเรียบร้อยแล้ว เอาไม่เห็นมืดเกิน โอเค ก็เทออกมาได้นะครับ มีเหรียญอยู่ อาจจะต้องรอชุดหน้าๆ น่าจะมีอะไรเอามาเล่นกับอันนี้ด้วย และก็ต่อมา อันนี้เป็น Figma นะครับ ตัวเอกจาก Persona 5 เป็นนักเรียนพอดี ผมเลยให้ถือนี่เลยนะครับ กระเป๋าของเกนทาโร่ แล้วก็ใส่ไซอาสเปกด้วยนะครับ ก็ดู smart ขึ้นทันตา โคตรเท่ โอเค ก็น่าจะเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวชุดนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ